สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้ มาถ่ายบรรยากาศ ได้น้องใหม่มา น้องแมวเหมียวนะตัวน้อยๆเลยค่ะ <laughs> เพิ่นหลงมานะคะ นี่ หลงมาแล้วก็ได้เก็บมาเลี้ยงไว้นะคะ ไม่รู้ว่าผู้ใดเอามาปล่อยหรือเปล่านะคะ อยู่หน้าบ้านยายไทย นี่ตัวเล็กๆนะคะเนี่ย <laughs> ยามมื้อเช้าก็พามาเดินออกกำลังกายนะคะ อ้าวเด็กๆ เด็กๆไปไปไปกับตาหน่อยตาไปตาพาเดินออกกำลังกาย พูดไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เออ ไปแล้ว อ่ะไปลูกไป อ่ะเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้ว <laughs> นี่นะคะตัวเล็กๆนะ แล้วพอดีบ้านยายไทยมีแมว นะเพิ่นก็จะได้คู่กัน เลี้ยงด้วยกัน นี่ นี่เริ่มจากตัวเล็กๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวลองดูพัฒนาการของเพิ่นนะเพิ่น นี่ตามตามเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเขาก็อยู่กับตามธรรมชาติของเขานะคะ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่ <laughs> เอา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  ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ก็จะเลี้ยงไว้นะคะ ไม่ต้องเข้ามาตรงนี้ลูกไม่ต้องเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่หน้าบ้านก่อนอ้าวเอาเอามาตรงนี้ก่อน เพราะว่าอยู่ข้างในมี เขาจะเข้าบ้านนะคะเขาจะเข้าบ้าน เขาจะเข้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อน นี่ ยายถ่ายคลิปก่อน ให้ยายถ่ายคลิปก่อนเออไปวิ่งเล่นตรงนู้นก่อนยังไม่เข้าบ้านยังไม่เข้าบ้านลูกยังไม่เข้าบ้านนู่นนู่นไปทางนู้นไปไปไปทางนู้นยังไม่เข้าบ้าน อยู่ข้างใน มี มีตัวจ้องอยู่เยอะ <laughs> ไปไปไปเดินออกกำลังกายทางนี้ทางนี้ มาทางนี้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 ไป ไปไปนู่นเออเล่นกันเนี่ยสองตัวเนี่ย เดินออกกำลังกายก่อนไปหาตาไป พาน้องไปหาตาพอดี <laughs> มิแต่สิเข้าบ้านนะคะ หนุนเข้าบ้านก็มี <laughs> มีคนจ้องมอง <laughs> มี จ้องมองจ้องมองอยู่ทางโน้นนะคะ <laughs> อยู่ทางโน้น <laughs> เห็นน้องแมว เห็นน้องแมว นี่นี่ไปไปตรงนู้นก่อนลูกไป ไปไปไป ไปไปไป ยายถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมกันก่อน ไปไหนลูกแกเข้าบ้านเหรอไปเข้าบ้านก็เข้าเข้าเข้า พาเพื่อนมาเงียวนะคะ มา มามาเขาเรียกว่าอะไรนะ มาเอ่อทำธุระส่วนตัวของเพื่อนนะคะ มาขี่มาเงียว เขาไม่ขี่เขาเขาเพิ่นบ่ขี่อยู่ในบ้านเลยนะคะ เพิ่นออกมาข้างนอก <laughs> นี่อ้าวเดินเดินเที่ยวกันก่อนเดินเที่ยวกันก่อนลูกเดี๋ยวค่อยๆเข้าบ้าน เดี๋ยวค่อยเข้าบ้านเดินเที่ยวกันก่อน นี่เที่ยวหน้าบ้านเราก่อน ถ้าเข้าบ้านก็เข้าไปอยู่ในบ้านเลย อืม เอาเที่ยวกันก่อนเดินชมสวนก่อน น่ารักนะคะ ไม่รู้เขามาปล่อยหรือว่าเข้ามาเองนะคะอยู่หน้าบ้านยายไทย ก็เก็บเข้ามาเลี้ยงบ่ฮู้ว่าตัวผู้หรือตัวแม่นะคะ ความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะคะ นั่นเอ้า <laughs> มันไปเดินไปกับตาลงไป นั่นตัวเล็กๆก็กินหญ้าเป็นละ ใครมากินอันนี้จะทิ้งไว้หน้าบ้านเนาะเนี่ย ขวดเลย แล้วกันมุดเล่นมุดมุดมุด มุดเล่นตามป่านะตามภาษา ตามภาษาของ สัตว์เลี้ยง น่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าเนาะ เรียกน้องนำโชคนะคะ น้องนำโชค พูดอะ <laughs> เก่งนะคะตัวเล็กๆเลย ตัวเล็กๆปีนป่ายเก่งนะคะ ดูสินะ ปีนป่าย ความซนของเนาะความซนของเพิ่นพุ่นอะ กระโดดไปกระโดดมา อ้าวอย่าทำน้องนะเล่นกันนะลูก ในคลิปจากน้องแมวเหมียวให้ชมนะคะ น้องนำโชคนะ นี่ มาเข้าบ้านหรือยังลูกจะเข้าบ้านแล้วเหรอ แต่ว่าตัวน้อยต้องอุ้มเขานะคะ นู่นนู่นเขากินเขากัดอะไร นั่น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 เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพิ่นเข้าบ้านแล้วเพิ่นเพิ่นขุดหายัง แต่แมวเหมียวดีนะเวลาเขา นี่เขาอยากฉี่เขาอยากอะไรเขาก็ ขุด หมองของเขานะคะ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เออแมวเหมียวแมวแมว